โอ้โหลอกมาแล้วบางคนลอกอ่ะเดี๋ยวนั่นเด็กอ่ะ
เออหน้าหนาวปะน้อยหน่อย
โอ้เอาละ
โอ้นินเบอร์ไงเขาอู้ตะกี้นี่ว่าปะนินบ่เคยได้เนาะ
เออ โอ้บอกแล้วหลานน้อยมา
เจอ
จูนมา
แอด แอดออกแอดกำแอดเนี่ยไอ้ถ่ายวิดีโอเนี่ย เออเบ็ดเอาเบ็ดออกแล้วตัวเก่ากำนะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
อ่างวังมนอ่างวังมนเอ๊ะมันน่าเชื่อเลยมีปลานินเบอร์เหมือนกัน โอ้ตะกี้นี่เนี่ยปลานินต้องมากิน
อินมันหลุ่นถ้ามันซ้ายนี่มัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยฟังได้แกออกไปทำ
ผ้าเราผ้านี่โอเค อันตรายนะเว้ย เลือดแอบมาแล้วนะหลุดมาตีนย่ำตีนวาก เออเลยเลยเลยอีกิโลอ่ะเด็ดผมมีกิโลหันอยู่
โลไปสองโลนะสองปะเนาะ
อ่าเนาะกิโลใส่เนาะ กิโลวันกิโลวันทุกอย่างยี่สิบ
อย่างมัน